ศิลปะผสมระหว่างปลายอยุธยากับต้นรัตนโกสินทร์หายากนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับอาร์มสิทธิชัยนะครับคนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้ผมมีพระพุทธรูปสำหรับคนเกิดประจำวันพฤหัสบดีนะครับผมมาแนะนำนะครับก็คือนะครับพระพุทธรูปปางสมาธินะครับผมก็องค์นี้นะครับเป็นพระชัยสงครามนะครับสมัยอยุธยานะครับทรงเครื่องน้อยนะครับก็เป็นปางสมาธินะครับสำหรับคนเกิดประจำวันพฤหัสนะครับผมใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมทรงเครื่องน้อยนะครับผมนี่นี่หน้าตักห้านิ้วครึ่งนะครับผมดินเป็นอย่างนี้นะครับองค์นี้ก็เป็นอยุธยาตอนปลายนะครับแต่ว่ามีการบูรณะทองนะครับสมัยรัตนโกสินทร์มานะครับผมสวยมากเป็นปางสมาธิเหมือนกันนะครับอยุธยาตอนปลายใกล้ๆกับรัตนะแล้วนะครับผมนี่ดินประมาณนี้นะครับนี่ดูชาติตรงนี้สิฐานนี่เด็กเดิมๆเลยครับศิลปะสวยมากๆนะครับแบบนี้พระแท้นะครับไม่มีซ้ำกันแน่นอนเป็นพระไม้นะครับศิลปะอยุธยานะครับสองท่อนนะครับทองเดิมๆเลยครับสองท่อนด้วยหน้าพิเศษมากๆนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับทองเดิมๆเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับผมสี่นิ้วครึ่งนะครับสวยมากๆนะครับแบบนี้ศิลปะผสมระหว่างปลายอยุธยากับต้นรัตนโกสินทร์นะครับผมก่อนจะปรับเปลี่ยนมาเป็นรัตนะนะครับหายากนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับดินเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับแล้วยังไม่มีพระปางสมาธิอยู่ที่บ้านนะครับผมผมแนะนำนะครับสามารถทักมาสอบถามราคาบูชาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ